ตอนะครับสิทเกตบสวดปันเตกัลตตากาตาติตังนาวะกรรมยปติการเคงนาคตังบุคคลไม่ควรคำหนึ่งถึงสิ่งที่วางยังไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาตาติติจำไปนันตังอปจันจานาคตังสิ่งใดล้วนไปเลสิ่งหนึ่งก็เป็นอนัลไปใลยเสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยตามังตาตาตาวิปัสสติอสังยีลังอสังกุปังตังวิตามะนุปปรลวาเย ข้อบุคคลใดเห็นแจ้งตามปัจจุบันไม่งอนเนยไม่คอนเชนเนี่ยทำเนีได้บุคคลนั้นไม่จะเรียนตามแน่ๆคงนันเกิดตาเสวะจิตจะมาตาปังโคสัญญามันางสุวีเพิ่งตามความเปลี่ยนเสียในวันนี้เลยใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งนั่งอีโนสังคาลเตนะมาเสนนะมัตตุนาเพราะความบันเทิงยกับมัตตุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีเกเราทั้งหลายเอวังวิอาลีมาตาปิงเอาลัตตามาตันติตังตังเวปัจเจกลัสโตติสันตุวะชิกาเตมุนิติ ข้มูลนิพุสสรหพิยมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเบียดไม่เกี่ยขันต่างกลางวันและกลางคืนนั้นเลยว่าผู้มีอาติีหนึ่งจะเรียนด้วยประกาศรัชนี้เลยติดแป่บัสวดปีนาปัญจวิคณะปฐาเปสลาตรมโมไม่หยีสลังอนาติโตจะมีความเกียดเป็นธรรมดาจะร่วมบนความเกลียดไปไม่ได้พยายามที่จะพยายามที่ตธมโมไม่พยายามที่อนาติโตจะมีความเกลียดเป็นธรรมดาจะร่วมบนความเ็บไข้ไปไม่ได้มาลานาตมโมไม่ยมาลานอนาติโต เรามีความเกเปเรามีความตายินธรรมดาจะร่วมบนความตายไปไม่ได้สเปยีเมเปยีมนาเปยีนานาปาโววินาภาโวเราจะลาเวนเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องบัดปาจากของหน้าขนใจเรียนใจทั้งหลายทั้ง่วงกรรมสาโคมาอีกกรรมตายาตกรรมอยู่นี่กรรมปันทุกกรรมปฏิสาโนเรามีกรรมเป็นของของนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแนงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่ต้องอาศัยยังกรรมังกายสามีกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสตายาตัวปฏิสามี เราทำกรรมอนไรไว้เป็นมุนหรือเป็นบาตรเราจะเป็นทางยากคือว่าเราจะต้องได้รับผลการนำนั้นเสไปเอวังอามิอยาเพียมประชาวิชิตกพังเราต้งหายความพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิดติบสวตีว่ากุยชนะคาถาทุกปัจานุกขาปยปัจจัเนปยโสกปัจายนสกวุตสัพพิปานีโนอาวตา จามิสับปะังมุญญาสับปะังสัพเพเทวานนู้มตันตสับปะสับปิสติยาทานันดาตันตุสตายาสิลานะัันตุสปะทาภาวนาปิลาตาวุตุขันธ์สตุเทวตาขตาสัพเพปุตตาปะลาปะตาปะิกายังเจยังงลังอาลานดานังจิตเชนะละคังปะตามิสับปะโต ทุติยบทสวดเทวตาปฏิธานคาถาหันธมัยังปฏิธานคาถาโยบันนามะเสยะเทวตาสุสังคีวิงังอะวัจินิโกปินังกะรีตายีปะยิงะตัมมะกะเนนะปะวันตุบุพะจิตตัสสะติงกะโลติเตังวิญญาณะมาทันติเตลาชะมะจานะวาคะยะปินะภูสังรามิกาธานะปะเตอุภะสะคะกะหะมะจะติสังกะมะจะเสลาสัมปันนะพุทธัสสะจิตตังปะวันตุเตฉะลาปูจาเยติจันตัสสัมปะวันสังเฆสะตะ ชาตตาต้วบาบาีกนนยานิกัธมาวยังปฏิจาติสัพว์บิุกคาสาการุนตุสังขายังทตุจีลังสัตวังธั้มธัมะอะไาจบุคลาสังขฆนสัมมาโกวะอันยอันตายยายิตายจกมีละขันจัดสัตว์บิดาสังารีโนติ่สบาบุเยยามตมีอายะบาวีทิเตยบอดบสสัมปะปฏิจานะคาถาไปหันทไมยังปฏิจานะคาถาอยู่บานามาซีบุญญาสีตานีกัตตา ขอ,อสถา,างหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณาญ,ญาณัญญานิกาานิเมจงเปนผูมีสว่วนแห่งบุญที่ขพาพเจ้าได้ํำในบัดนี้เตสัญจะบคิินโหตุเลงบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้จำแล้วสตานันตาปปามานากาเยปิยาคุณาวันตาจะเคยจนเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณไม่ยั้งมาตาปิาตาใต้อยู่มีวันดา,นานได้ปิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่จะเมจาะประยะัดที่สาวาที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นอันเยมัชาชะตาเวลีน,นุเลงสั้งหลายอื่นที่เป็นการ สัตตาปิทัศน์ลูกสาสัมิงเนมีเวงการตั้งอยู่ในโลกเอภุมาจตุโยริงกาเกิดในภพสามเกิดในกามเนื้สีปัญเจกาจตุโวกาลามีกาหนาเยกันหนึ่งเยกานสี่สังสารต,ตาป้าวป้าเวต้องเที่ยงอยู่ในภพน้อยเลยภพใหญ่ญยา,ยาตันเยปฏิทานามีสัตว์ลอนได้สราบการใั่นส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตเตชะยังขอสัตว์หลอนนั้นจงอนุโมทนาทานินเถิดเยยิมังนับปัจญานันติก็สัตว์ลอนได้ย่อมไม่ทราบการในส่วนบุญของข้าพเจ้าน,น,นี้น เทวติสังเวทายยงขอเทตั้งหลายจึงแก้งเกศเหล่านั้นมายาตินานมบุญญานานพอยคือนมุตนาบุญทั้งหลายนุโมตนาหิตุนาคิกาปจาววยแล้วสเบสตาสตาวุ่โตขอสตังพวงจวงอย่ามีเวรอาเวลาสุขชีวิโนอยู่เป็นสุขเสมอเธอเกมตปะทันจาปโอนาตุแย่จวงถึงต่างอันเกษมเถิดเตีชาชัดิตังสุภา ขอความวางอันดีของสัลลุนั้นจงสำเ,เร็จเกิดด้วยนุภาพแห่งสัจจะที่ฐานอนุภาพเป็นความเพียรเอานิสงการบูชาพระรัะตนนาฏด้วยการสวดใจบวชเสมยเมื่อบวชสวชพระบาลีและบาคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ขา้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าจเจริญท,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 ทั้งทามโลกและทางธรรมบทตัวเทศจิตวดาทั้งหลายปวดในโมตนาในการสวดใจโมเนตาัมมาเหล่านี้เมื่อนมโมตนาเรียโปวดนำหน่อยตอนให้แก่ข้าพเจ้าเรียกว่าถุมงคล ภากิงภายดีพินาศโดยมูลนที่สมเด็จพระญานสังวรว่าบาววันนิเวศวิหารตลอดจนว่าตัวมงคลทั้งหากท,ที่สามสิบสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาในที่จะสร้างในอนาคตจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระไปฤกษ์เ,เล็กกับมงคลในบ้านคาถาต่างๆขอจงสามเดชศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเดินสาธุสาธุสาธุ